ท่านเดี๋ยวเราจะเดินสายไฟจากครัวนะ ร้อยสายเนาะเขาเรียกขั้นตอนร้อยสายนะท่าน เดี๋ยวเอาสายไฟ นั่นละสายไฟอยู่ในสลิงเนาะ ร้อยสาย เอาดำกับแดง เป็นสายหลอด ดำแดง แล้วก็ นะ ฟ้า เอาครีมมา สามารถทำงานไฟเป็นอยู่บ่
บ่เคยครับ
บ่เคยเนาะ นึกว่าเป็นงานไฟ จะได้ให้โชว์ฝีมือเลย อันนี้จะเป็นสาย สองจุดห้า นะท่านเป็นสาย อ่าเป็นสายตัวใหญ่ สำหรับเดิน เข้าปลั๊กนะพี่น้องเอ้ย ผมก็จะใช้สายตัวใหญ่โยงมานะครับ <coughs> โอ้คุณเลยเนาะจากคุณมาพี่ เออ สายปลั๊กปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะเกะอันนั้นนะ
เอ๊ะเขี้ยวนี่วะ
เออ ก็จะแยกต่างหากนะพี่น้องไอ้สาย สายปลั๊กกับสายหลอดนะต่างหาก ลงมานี้สามเส้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมเริ่มมาจากตรงครัวก่อนนะทุกท่าน แล้วแต่สะดวกนะ ใครชอบเริ่มจากตรงไหนก่อนได้หมด โอเกียวพี่น้องเอ้ย นะ เวลาตัดสายก็เผื่อๆไว้นะทุกท่าน เผื่อไว้สักหน่อย โอเค แล้วก็เข้าหลอด ร้อยสายไว้เฉยๆท่านยังไม่ได้ต่อ <coughs> หาอย่างน้อยยามอน อ่าทีนี้ก็สาย เมนไปโน่นเลย โอ้ ยาวมีหรือเปล่าสายไฟที่บริไส้เป็นสายอันนั้นนะ
ไฟธรรมดานี่
พอเป็นสายแข็งอะนะ
บ่มีเลย
บ่มีเนาะโอ้เอาสายดีเลยแหละ พูนพูนต่อไปพูนเลยพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะ
เนี่ย
เออ อ่ะบันได อืม เดี๋ยวเดินซ้ายนะพี่น้องเอ้ย มา สูงขึ้นจุดติดๆแล้ว ติดยังเนาะพ่อเนี่ย
ติดท่อเลยท่อมันมันก็ดกเลย
ยังไม่ออกไปอีกวะ
เนี่ย เราก็เห็นเลย ใกล้เรื่องของผม อ๋อพอแล้ว
ออกไปแล้วเนาะ
ออกแล้ว
เดี๋ยวไปดึงตรงข้างในก่อน อ่ะเข้าไปปุ๊บ อ่ะ ดึงซนมันจังหน่อย ดึงออกมาจังหน่อย อืมแล้วพ่อ เออแล้วก็ปิดคดไว้
นี่บ่
เออ บอกว่านี่มาทางที่หักมาทางพี่เออหักหักคัดไว้เออแบบนั้นแหละโอเค เออมาพ่อเอาบันไดมานี่ อืมอยู่ในฮิตยังไงวะ อยู่เลยก็ได้นะเนาะว่าเป็นยังแล้วเนาะ อ่าดูว่าใส่ทอเฟกก่อน ทอเฟกทอเฟก ทอเฟกเขาเงาอยู่บ่วะ ถึงหรือเปล่า อืมทอเฟกก็ได้อยู่ได้ เออใส่ทอเฟกเอา โอเค อืม ใส่ทอเฟก จบ มันไม่สวยทุกท่าน อ่ะงัดใส่ดู ใส่ท่อเฟกเดี๋ยวมันจะดูเป็นระเบียบดู ดูมีมาตรฐานกว่า เดี๋ยวไปเอากิฟก่อน เอากิฟหนีบสักหนึ่งตัว อืม
ปิดนี่
ให้ตรงๆอ่ะเหยียดตรงๆ ตรงๆนะ เออตรงๆถ้าตรงๆมันสีขาวอยู่ เออ นี่แหละ
มันงออยู่
งอมันว่าเขาได้งอนะ
มันต่ำ
อ่า เออใส่ท่อเฟกก็ดูเป็นมาตรฐานหน่อย
นี่ใส่เลยปะ
เออยัดใส่ตัวนั้นเลย อืม อืม นี่เนาะจะงามเนาะ เออ คลิปนี้อีกเพิ่ม อืม อ่าสวย ไปแล้วโอ้ยแม่เหล็กดูดมันบ่คักเลยเว้ย อืม ฮะบัดนี้ แจ๋ว อืม โอ้ถึงเว้ย โอ้
หน่อยเดียวเนาะ
บ่ได้เว้ย ต้องเป็นแนวนี้เว้ย เอออ่ะ อืม โอเคตัวนี้บ่ได้ใช้ เอาออกเสียได้ของ
นี่ งูมันหลุดเลย อืม
โอ้อันนั้นมันบ่ค่อยดีแล้ว อืมก็ถึง
โย
ไปบันไดเข้ากลางข้างใน เออ เดี๋ยวจะทัวร์นะใส่เกลือบก่อน เออ ขั้นตอนการร้อยสายพี่น้องเอ้ย เฮ้ยแจ๋ว เหลือแค่ต่อสายพวกนี้ก็โอเคแล้ว
ใช่นี่เข้าเลยปะ
เอาเข้าเลย